เอ้ย มันก็ได้อยู่ดอกคนละแก้สองแก้นะมันเว้าพื้นนั่น กินเฟอเด้อพี่น้อง โอ้ย อืมก็คือห้าครับทุกคน
กินได้นะสาวเจ้าอะ
หืม
เจ้ายังกินได้เนาะ ข้าเธอยังสแต็กบ่อยากลง <laughs> เพราะยามกินก็ต้องกิน <laughs> โอ้ตายอยากหัว เงินไอร่าสั้นเฮ้ยบ่ลงมื้อนี้ฮะ
คุงได้กะกะ
หึ หึ เงินไอร่าสั้นบ่ลงเฮ้ยมึงอยากไปฮะ หัวอาหารไปหัวอาหาร เออ
กินเฟอต้องกินผักกับหลายๆแซ่บ
แม่ หานี่ต้องบุฟเฟ่ต์เนาะ
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
บุฟเฟ่ต์พักหั้นนะ
ผู้บ่มักผักก็ไปไกลๆ
อืมเห็นบ่ซะเราสิกินเบิดอันนี้ก็แม่นเราสิกินเบิดนี่เนาะนี่ก็คือแม่นว่าสองถาด
สองท่าแต่ว่ายอมยาวแล้ว
ปกติละซ้ำหนึ่งซ้ำยาซ้ำยำสลัดนั่นแหละ แล้วก็เหลือเนาะเส้นเฟอเหลือแต่ผักเบิด <laughs> เพราะเรากินแต่อัน ผักเส้นเฟอเราบ่กิน
เส้นเฝอมันก็ละลายในปากเลย
<laughs> บ่ได้ย่ำเลยเส้นเฟอมื้อนี้เนาะน้ำพุดแห้งเบิดแหละ
เส้นเฝอมันนี่ก็ละลายในปากเลยเนาะ
บ่แม่นเฟอถงบ่มื้อนี้กะ แต่ละมื้อก็เฟอถงเบิดแหละ
ป้าเมื่อคืนนี่บ่ฮู้เมื่อเลยเราหลับยามใด
เจ้าหั่นแหละ
อืม
เจ้าเพิ่นเป็นเพียงเพิ่นนี่
ฮะ
เจ้าเพิ่นเป็นเพียงเช้านี่
มันเป็นจั่งใด
บ่ สะเลอเอง
บ่เบิ่งนอกเบิ่งหนังมันก็ไห้ไปเองตามอันนั้นแหละ
<laughs> บ่เฮ้ย ตาย้านเนาะบัดนี้ก็อยากให้แล้วก็สิไปเบิ่งหนังแล้วก็เทื่อก็จังให้ โอ้ยน้อตัวก็เอาลงในแล้วว่าโอ้ยน้อ
อ๋อได้ไผมาเถียงเดียวกับกู
เพียงเดียวเรื่องเพียง
เรื่องอันใน TikTok นั่นเด้อซ่านว่าแม่หลวงเอาใบอัน
เอาใบอัญญา
ใบทะเบียนสมรสบ่ได้หย่า
เออใบทะเบียนสมรสอะไรเออ
ไปให้เบิ่งว่ายังภริยาเดียวกับผัวก็ไปแต่งงานใหม่แล้วหั่นนะ
เออ อืมแล้วเทียงเดียวเรื่องสาเหตุเทียงเดียวยังแหละ
เออเพิ่นละมาเถียงกูโอ๊ยเพิ่นมึงบ่ถึงจุดนั้นมึงก็บ่รู้ดอก หากกูเว้าว่าเอาไปเฮ็ดเพียงเขาบ่อยากอยู่นำโตแล้วเขาจะไปแต่งใหม่ หากกูก็เว้าแบบนี้ เอาละท้ายละข้างเมียหลวง กูละบ่ได้เว้าเข้าข้างไผ
เว้าเข้าข้างไม่ว่ากันกลางๆมึงเลยเว้ากลางๆว่าซั่นซะหมายความว่าแบบอันปล่อยไปซะเขาบ่อยากอยู่นำเขาจึงไปแต่งใหม่โดยที่แบบลักไป
เออ ห่า ก็แม่นล่ะวะ เออ เขาจั่งลากไปแต้มหยัง เขาบ่อยากอยู่นำล่ะหวะ เขาบ่มักติเบาะ
แล้วแม่เขาไปด่าไปตบหัวอยู่หั่นเขาก็ยังนั่งเสยนบอยู่ยาคู่กระเทศอยู่นะ
ห่า
<laughs> ยาคู่กระเทศอยู่มึงเห็นบ่คลิปตัวนะฮะคลิปตัวซอดนึงบางยาคู่เทสอยู่แม่ก็ไปแม่ผัวก็ไปตบหัว
โอ๊ย อืม
ลูกชายดิซะแบบด่านะยาคู่กระเทศ
บ่ บ่ กูจะนัก กูจะเว้าว่า เอาคืนมาเฮ็ดแนวใดส่ำนั้นล่ะ เขาบ่อยากอยู่นำแล้วหั้นนะ ความหมายกูน่ะ
อืม
อ้าว
ความหมายนางก็บ่อยากได้คืนดอกแต่นางเฮ็ดไว้เพื่อความแบบสะใจนะเบิ่งก็ฮู้
ก็ อือ อ๋อ คันแม่นเอามาก็
เออดูนางละแสดงแท้เว้าแบบแบบผ่านมาก็ก็บ่ได้บ่ได้แนวนั้นแนวนี้นางก็ว่าฮู้อยู่แต่ก็แบบก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะแต่คะแนนสงสารก็แฮ่งเทมาทางนางพี้แหล้วเนาะมึงก็ได้
อือฮึ อืม
มึงบ่ฮู้บ่มึงบ่เห็นบ่มีคนพาดหัวลงว่าสิเอานางไปศัลยกรรมเบิดตัวอีนั้นเด้ซะตามหาอยู่
ก็อย่า บ่เว้า
ว่าเป็นกลางๆเนาะว่าความหมายว่าคันแม่นว่าเขาบ่อยากอยู่นำแล้วก็ให้เขาไปหั้นนะบ่ต้องเอาหยังหลายแบบนี้บ่
แล้วก็ไปหย่าให้มันแล้วก็แล้ว ฮะ หย่าบ่หย่ามันก็ยังเอาหั้นเดะสะ สมมุติว่าใบหย่าร้างบ่ บ่จืดก็ ฮะ
เออมันก็ยังเอาเนาะอีนั่นก็มิดอยู่มันบ่
ฮะ เฮ็ดแนวใดซะ
มันก็สิถือไว้โอกาสมันเป็นตำรวจแซมเอ้ยฟ้องฮ้องเดียวค่ะน่าสิเมียหลวงพี่สิชนะคันฮ้องฟ้องแล้วเอ้ยก็ผิดแม่นความมันมันตัวเองพาไปแต่งงานใหม่ใบหย่าพันยัง
อืมสาว ถึงเจ้าสิได้หยังมาก็ มันก็ ตอนนั้นผัวก็คือสิซังไปแล้ว แถมเจ้ามาเฮ็ดให้แบบนี้
อืม
สมมุติ ถึงข้อยสิออกการอิหยังมาข้อยก็ มันบ่ทันแล้วหั้นนะ ข้อยก็แฮ่งซังเจ้ากว่าเก่า เฮ็ดให้ข้อยแบบ
อิ่มอ้ามเนาะ
เฮ็ดข้อยแบบบ่มีทางไปอีก แบบจบเกมอีกนะสาว
อืมบ่มีทางไปอีกเด้อผัว
จบเกมอีกบัดนี้หั้น
เกมแล้ว
แถมเฮ็ดเออ แถมเอาเกมอีกหั้นนะ ถือว่าเขาบ่มาหาแล้วนะ
อืม
เขาบ่เอาเจ้าแล้ว
บ่แบบ คันแม่นอันพูดผัวน่ะก็เฮ็ดบ่ถูก สมมุติว่าเดี๋ยวนี้นะข้อยอยากหย่าเดี๋ยวนี้ข้อยอยากแต่งงานใหม่ ข้อยบ่อยู่นำเจ้าบ่ได้แล้วก็เว้ากว่า
อืม
ฮะ ข้อยสิขอหย่าและทรัพย์สินทุกอันข้อยสิยกให้เจ้าเบิด ฮะ ให้เจ้าเป็นคน เพราะว่าเจ้าเป็นคนเลี้ยงลูก เดี๋ยวนี้แล้วข้อยบ่ ข้อยบ่มีเหตุผลหยังก็คือว่าข้อยอยู่นำเจ้าบ่ได้แล้วมันเบิดฮักแล้วฮะ
อืม
เมียบ่ได้ อันนี้ผัดเว้าว่าไม่จะอะไรยังไงแบบว่ายังเว้าว่าสิไปเข้าเวรไปยามเอา มันก็ยังคลุมเครือเนาะ คำว่าเมียรู้แล้วก็บอกโลดแหล้วแม่นแล้วข้อยนี่แหละไปมักเขา ข้อยอยู่นำเจ้าบ่ได้แล้ว ข้อยเบิดฮักเจ้าแล้ว ข้อยสิให้เจ้าหมดทุกอัน ทรัพย์สมรสที่สร้างมาข้อยสิให้เจ้าหมด เรือนชานรถราบ่ได้เอาหยังไปจักอัน ไปได้ส่งเสื้อคาคิง ฮะ อันนั้น